สายกระปุกลุกครับ ควายแคระ Ai หมูหยอง
หมูเด้ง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 
พี่ถ้ามันบ่ตรงปกพี่ส่งผมขึ้นได้เด้อว่าซั่น
อะหมูเด้ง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 
เพิ่นเปิดไปหกแสนห้าครับก็เลยขอต่อเพิ่นได้หกแสน ซื้อขึ้นเลยครับ หมูหยอง
เมื่อต่อมาเห็นพี่ผู้หนึ่งเพิ่นไห้ในเฟซเพิ่นอยากได้หมูหยอง
ครับ
กระแสพี่น้องมันคือให้การตอบรับดีนะครับวันนี้หมูหยองมาอยู่น้ำพี่น้องก็ให้การติดตาม
ครับ
หลานล่าได้ทายหมูหยองไว้ในเฟซพี่น้องกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์วัดตะหัก
ผมก็คิดว่ามันก็สิหนึ่งเดียวในไทยอยู่ หน้าตาเพิ่นก็บ่คือควายไหมครับ เขาจังซี่ขนจังซี่นะครับ
ตะหักเนาะครับเนาะ
หางนี่ก็บ่ได้ตัดเด้ครับ หางเป็นแบบนี้เลย
แม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่ร้อยยี่สิบห้าครับ
พ่อเพิ่นนั่นเด้ครับ
พอร้อย ถ้าจำบ่ผิดน่าจะร้อยหกเส้น
แม่เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้ว
แม่เพิ่นนี่เป็นลูกตัวที่สองเนี่ยครับหมูหยอง
โอ้ตัวที่แรกเพิ่นเป็นจังซี่บ่ครับ
ตัวที่แรกถ้าหมอบอกให้ฟังว่าร้อยสิบเส้นครับอ้ายเพิ่น
เห็นอยู่อายเพิ่นก็อยู่ตอนนี้
เพิ่นว่า
โอ
ก็ว่าน้ำเพิ่นเพิ่นตัวเฮากับตัว
้ โอ
พี่ตัวน้องไป้น้ำกัน
ครับ
ครับ ตอนไปซื้อเพิ่นมากอะเพิ่นว่าจังซี่ก็ว่าไปน้ำเพิ่นนะครับ
พี่น้องคอมเมนต์หลายๆเด้อคอมเมนต์หลายๆเด้อครับเด้อครับคันมักหมูหยองน้ำกันครับหมูหยองนี่ตอนนี้ประจำอยู่กับพี่ยิ่งยงอยู่ทางยิ่งยงฟาร์ม
ผมว่า ครับ
นี่
ยังเอ้ย
ตอนนี้เราน่าจะโฟกัสแต่หมูหยองเด้อพี่น้องครับฝากไว้น้ำ เอฟ ซี ครับแฟนคลับหรือว่าผู้ที่ไม่เห็นครับฝากเชียร์ให้กำลังใจครับหมูหยองถ้าพี่น้องครับอยากสายตรงโทรมาเลยน้ำพี่ยงนะครับเด้อ
ครับ กาเบอร์โทรฟาร์มกับศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ครับ
แปดศูนย์หนึ่งสามสองสี่สองครับ
อีกอย่างถ้าพี่ยงไปสนามเนาะพี่น้องก็จังคอยแวะเข้าไปพอพี่ยงจะเอาไปสนามตลอด เอฟ ซี แฟนคลับเราหลายหลายครับคนมาขอถ่ายรูปถ้าแม่นเราหายไล่เส้นได้นี่ที่แม่นเราจนเมื่อยไปละ
แม่นครับ <laughs> แม่นครับ
มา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 หมูเด้ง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  มาโดดดิ้วดิดดิ้วดิดดิ้วเด็กหมูเด้ง โดดดิ้วดิดดิ้วดิดดิ้วเด็กหมูเด้งยาวไป โอ้โห หัวหน้าหามาให้เล่นอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยตึงจ้าเฮ้ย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 อ่ะอีกรอบอีกรอบแล้วกันครับผมเตรียมตัว มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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  อะโดดโดดดิ้งเด็ดดิ้งเด็ดดิ้งเด็ดหมูเด้ง อะโดดดิ้งเด็ดดิ้งเด็ดดิ้งเด็ดหมูเด้ง อะโดดดิ้งเด็ดดิ้งเด็ดดิ้งเด็ดหมูเด้ง อะโดดดิ้งเด็ดดิ้งเด็ดดิ้งเด็ดหมูเด้งยาวไป โอ้โห